ตัวนู้นอะ
เธอว่าตอนกลางคืนนี่ เรามีความสุขเนาะ เราอยู่อย่างเงี้ยเรามีความสุขมาก
จะให้ทายว่าหอเลหอ
อ๋อ
ที่สามอยู่ไหน
อ๋ออะไรจ๊ะ
เลหอที่สามอยู่ไหนให้ทาย
เอ๊ะอยู่ที่ไหนนะ
ว่าไม่ไหวจัง ฮะ
ถ้าตอนกลางคืนอย่างนี้เรามันจะมีนกใหญ่มาไหม นกอะนกตัวใหญ่ๆอะ
ไม่รู้อะ
เออ ป้าว่าน่า
ที่โรงเรียนปกติที่โรงเรียนเจอ
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะอาจจะมีนกใหญ่มาถ้าบินมาเนี่ยเราจะทำยังไงนะ
บินมาหน้าบ้านเรา
เออ
มามองตัวเดิมไง
เอาแล้วนกอะไร
มานั่งมองเราอะ
นกอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
เขาก็สอบเฮ้ย
นกกระจอกเทศ ถูกต้องนะครับ เก่งมากเลย ถ้าบินมาตอนนี้เนี่ยเราจะทำยังไงนะถ้ามันมาลงตรงนั้นมันตัวใหญ่นะ นกกระจอกเทศตัวใหญ่นะ ใหญ่มากเราขึ้นนั่งได้เลยนะคะ ขึ้นนั่งได้เลยอะ เออ
อยู่ไหนให้ถ่ายอยู่ไหน อยู่ไหน เนี่ยรอบๆตัวเราอะ
ไปดูที่เราเดินออกไปดูที่ว่ามันจะมีอะไรนะ ไป
ปกติที่โรงเรียนเจอแต่นกเอี้ยง
นกเอี้ยงเออนกเอี้ยงนกเอี้ยงมันก็น่ารักดีนะ ป้าว่านะนกเอี้ยง
เต็มเลยที่โรงเรียนหนูอะ
ใช่นกเอี้ยง
มีทั้งนกเอี้ยงนกอะไรสารพัดอะ
ใช่นกเอี้ยงนกธรรมดา
มีทั้งนกธรรมดากับนกเอี้ยงแล้วก็
นก นก
ไม่มีแล้ว
พิราบมีไหม นกอินทรีมีไหม
ไม่รู้อะ
ที่โรงเรียนมีนกอินทรีไหม
ไม่รู้อะ
ป้าว่าถ้าเราเผลอๆเนี่ยเรา อาจมันมาเนี่ยเราไม่รู้นะ เออ อินทรีอะนกอินทรีนะตัวใหญ่มากเหมือนกันนะ
มันตัวใหญ่
ปีกเนี่ยกว้างประมาณ2 เมตรได้เลยนะสองข้างอ่ะใช่นกอินทรีเนี่ยมันตัวใหญ่นะ ปีกมันกว้างมาก
เจ๊
แล้วเวลามันจับนะกรงเล็บมันแล้วก็ มันจะกัดเราได้เลยนะ
เจ๊เฉลย
ฮะ
อยู่ในนี้จ้า
เอ้าเหรอ
แกะหน่อยเริ่มมากเลยนะฮะ
สวยเลยอ่ะอันนี้เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ ดอกกระจายดอกดาวกระจาย
แม่อันนี้ดอกกระจายใช่ไหม
เออดอกดาวกระจายอะเนี่ย
ดอกดาวกระจายหนูจำได้
อืม
หนูอันนี้หนูจำชื่อได้แต่หนูก็โทรหาแม่เพราะว่าฉันไม่แน่ใจมันคือดอกดาวกระจายหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ เฮ้ยสวยอ่ะสวย สวยมาก ถ้ามีนกตัวน้อยๆมาจับ
เกาะ
มาเกาะมากินไอ้เนี่ย มันจะมาไหม แล้วเผลอๆเนี่ยมีผึ้งน้อยด้วยนะ
มีผึ้งด้วยนะ
ผึ้งน้อยอ่ะมันจะมา
ก็ดูดิเกสรนะเกสร
ก็นั่นน่ะสิ
เมื่อกี้ที่เกสรมีดอก
เออมันจะมากินไอ้น้ำหวานเกสรดอกไม้อ่ะผึ้งน้อยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เออ แต่ว่าถ้านกอินทรีมาเนี่ยมันจะเกาะได้ไหม
เกสร
เธอว่ามันจะเกาะได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เออ
โอเจ
แล้วก็นกไอ้อะไรนะตัวใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศเออถ้ามันมาตรงเนี้ยเราจะทำยังไงอ่ะ ถ้ามันมาเนี่ยเราจะ ก็ปล่อยให้มัน เดินมาดูดอกไม้เราเนาะ เออ
เจ๊
แปลว่า ถ้ามันมานะ เราก็ปล่อยให้มันมานะ ทั้งนกอินทรีทั้งนกกระจอกเทศแล้วก็นกหลายๆตัวเฮ้ยนกเอี้ยงนกเอี้ยงด้วย ถ้านกเอี้ยงมาเนี่ยเราจะทำยังไงนะก็ปล่อยให้เขามา
ช่วงตรงโน้นมันจะบินตรงนี้
ใช่
บางทีตอนเช้าขับไปแป๊บนึงเจอเลย
แล้วก็ นกอะไรนะนกพิราบนกพิราบด้วยเนาะ นกพิราบด้วย
บางวันขับไปแป๊บเดียวเจอเลย
ใช่ นี่ดอกไอ้เนี่ยดาวกระจาย
ดอกอะไร นี่เหรอดาวกระจาย
ตอนเช้าจะมีผึ้งมาตอมนะมันจะมากิน
มันจะเอาน้ำหวานไปทำรัง
น้ำหวานเกสร ใช่ แต่ว่าถ้านกอินทรีกับนกไอ้กระจอกเทศมานะ
มันก็ลงเอี้ยง
นกเอี้ยงมาเนี่ย กระจายแน่ ใช่ไหม ป้าว่าเนี่ย กระจายแน่ละไอ้ผึ้งน้อยอ่ะ มันมาก
ฝนตกจังเลย
ดูดิเนี่ยบรรยากาศตอนประมาณทุ่มกว่ามืดมากเลย
ดูเลยฝนตก แล้วก็ฝนตกด้วย
ฝนลินไปปล่อยหน่อยนึง ไหนดูดิไอ้ ดอกไอ้มะลิอ่ะมีไหม
นี่ไง
อุ้ยมีนะเนี่ยดอกมะลิเห็นไหม
<laughs> ดอกอันนี้ตูมมากที่สุดแล้วจะบอกให้
ใช่ เฮ้ยสวยไหมสวยไหมคะ
นี่ดอกนี้ตูมสุด
อย่าให้นกอินทรีกับนกไอ้กระจอกเทศมาจัดการนะ
ก็นกเอี้ยงเลยนกเอี้ยงมีนะ
นกเอี้ยงอ่ะนกเอี้ยงมันมาเนี่ยนะมันมา ชอบมาตรงนี้เนาะ กลัวอย่างเดียวกลัวนกอินทรีกับ
กับนกเอี้ยงแล้วก็นกเอี้ยง
นกกระจอกเทศ เฮ้ยดอกไม้เราสวยนะ
นี่นะคะเป็ดคอหักแต่มันหายแล้วนะคะ เพราะว่ามันโดนอาหารไปแล้ว
ใช
มันก็เลย่ แล้วนี่นะคะงูนะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย